พ่อหลุยก็จะมาทำสตรอเบอรี่ and ครีมที่เป็นแบบเวอร์ชั่น
คนอังกฤษเลย ดาก้าระวังนิ้วนะระวังอุ๊ยก็เลยทำให้กินได้อุ้ยเกือบโดนบาดวิปครีมแบบเบาๆ
อือหือ
สวัสดีครับกับ
สวัสดีครับก็มากับช่อง Life of Bo นะครับ
Life of Bo นะครับอันนี้ชื่ออะไรนะครับ
ดาก้าครับและนี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อว่าหลุยครับผมวันนี้ดาก้าอยากจะกินอะไร
ครับ วันนี้ผมอยากกินสตรอเบอรี่กับครีมอะครับ
สตรอเบอรี่ and ครีมทำไมรู้ไหมครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มีการแข่งขันกีฬาเทนนิสวิมเบิลดันที่ประเทศอังกฤษนะฮะที่กรุงลอนดอนเนี่ยเขากำลังแข่งตีเทนนิสแบบระดับโลกอยู่นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องกินตอนที่ไปดูวิมเบิลดันตอนที่สมัยเราเรียนเนี่ยคืออะไรนะแม่โบ
สตรอเบอรี่ and ครีมค่ะ
ใช่คือสตรอเบอรี่ครีมเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมของชาวอังกฤษนะครับ ตอนที่เขาไปดูเทนนิสเนี่ยเขาจะมีการซื้อสตรอเบอรี่กินกับครีมทั้งในสนามกีฬาและข้างนอกนะครับ แต่ว่ามีเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะสมัยนั้นเรียนอยู่ที่ลอนดอนพร้อมกับแม่โบกับพ่อหลุยนะฮะตอนนั้นแม่โบอยู่ลอนดอน แล้วก็พ่อหลุยอ่ะอยู่ต่างจังหวัดชื่อเมืองเบอร์มิงแฮมนะครับผมแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะต้องเข้าไปลอนดอนทุกปีตอนแข่งวิมเบิลดันไปทำอะไรรู้ไหมฮะ
ไปทานสตรอเบอรี่กับครีม
ใช่ไม่ใช่เขาไม่ได้ไปกินนะ
อ้าวเหรอ
เขาไปซื้อไปขายเขาไปซื้อจากเซนเบอรี่ซึ่งเป็นซูเปอร์ในลอนดอนเนี่ยเขาจะซื้อแล้วก็เขาก็จะใส่ถ้วยอย่างเงี้ยแต่มีฝาปิดอะแล้วเอาไปขายหน้างานครับเพราะว่าทุกคนที่ไปวิมเบิลดันเขาไม่ได้เข้าไปดูเทนนิสนะเขาไปกินสตรอเบอรี่ครีมด้านนอกแล้วก็มีจอใหญ่นั่งดูเทนนิสในสนามนะครับคนหลายคนเนี่ยไม่มีเงินซื้อตั๋วเข้าไปดูเทนนิสเนี่ยแต่เขาจะไปดูในจอใหญ่แล้วข้างนอกเนี่ยมีเก้าอี้แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่
อ๋อ อ๋อ
and ครีมให้เขากินแล้วคนไทยเนี่ยที่เป็นนักศึกษาเนี่ยมักจะไปขายน้ำมะนาวน้ำอัดลมไอติมและสตรอเบอรี่ครีมทางด้านหน้านะครับใครเคยอยู่ที่อังกฤษเนี่ยจะรู้ว่าจะมีนักเรียนไทยชอบไปขายสตรอเบอรี่ครีมในช่วงที่มีเทนนิสวิมเบิลดัน
แล้ววันนี้พ่อหลุยก็จะมาทำสตรอเบอรี่ and ครีมที่เป็นแบบเวอร์ชั่นสำหรับของคนอังกฤษเลยใช่ไหม
ของเพื่อน ใช่สำหรับคนอังกฤษเลยที่เพื่อนเนี่ยเขาสอนให้ทำตอนไปขายแต่พ่อหลุยเนี่ยไม่เคยไปขายเองนะเขาไปขายกันกับเพื่อนเขาที่เป็นฝรั่งแต่ว่ารู้สึกว่าสมัยนั้นเขาบอกว่าได้วันละหลายหมื่นบาทอยู่ครับไปขายสตรอเบอรี่หน้างานนะเดี๋ยวดาก้าก็จะมาลองทำกับคุณพ่อใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเอาสตรอเบอรี่ไปล้างก่อนดีกว่านะมาดูสตรอเบอรี่ใกล้ๆครับ
สตรอเบอรี่ดูดีมากคือจริงๆอ่ะมันมีใหญ่กว่านี้แต่ว่าช่วงนี้นะคะสงสัยส่งไปที่อังกฤษหมดเนาะพ่อหลุยเนาะ
ดูใหญ่มากครับ
อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ที่หาแบบใหญ่ที่สุดที่หาได้วันนี้ครับสตรอเบอรี่กล่องอื่นๆมันก็เล็กๆหมดแต่อันนี้เป็นอันใหญ่ที่สุดที่เราหาได้วันนี้
ได้
ซื้อไป2กล่องนะครับแล้วก็นี่ครีมมาจากฝรั่งเศสนะครับเป็น
ค่ะ
crème dessert อันนี้เป็นสูตรพิเศษ
เป็นคล้ายๆคัสตาร์ดครีมเนาะ
เป็นคัสตาร์ดครีมและอันนี้เป็นครีมที่เราจะตีเราจะต้องตีใส่ถ้วยอันนี้เพื่อน
ตีเลยครับ
ตีเลยแล้วนี้เดี๋ยวจะให้ดาก้าตีแล้วก็เดี๋ยวเราจะล้างสตรอเบอรี่เราก็จะสอนสูตรพิเศษนะครับที่เพื่อนพ่อหลุยที่เป็นคนไทยไปขายที่ลอนดอนอ่ะเขาทำกันยังไงเดี๋ยวกลับขอล้างสตรอเบอรี่ก่อนครับ โอเคนะครับเนี่ยแม่โบกับพ่อหลุยเนี่ยไปล้างสตรอเบอรี่มาแล้วนะครับแต่ว่าระหว่างที่พ่อหลุยตัดสตรอเบอรี่เป็นชิ้นๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดอย่างนี้นะดาก้าเราจะตัดเอาสีเขียวออกนะตรงนี้
Yes.
มีดคมมาก
ใช่มีดคมกริบเลยนะเดี๋ยวจะให้ดาก้าตีครีมแต่สตรอเบอรี่เนี่ยพ่อหลุยปกติจะตัดอย่างเงี้ยฮะตามสูตรที่เพื่อนพ่อหลุยทำนะครับก็คืออย่างนี้เขาจะลองทีหนึ่งนะครับตัดหัวออกดาก้าทำอย่างนี้นะ
ครับ
ตัดอย่างนี้นะหนึ่ง นะครับแล้วก็อย่างนี้นะครับดาก้าลองทำนะ
ครับ
เดี๋ยวว่างนะ
หั่นสี่อะลูก
หั่นสี่แล้วก็เอามาไว้ในแก้วแล้วเขย่าเขย่านิดนึง ดาก้าใช้มีดจิ๋วได้เอานี้ดีกว่าสตรอเบอรี่อันใหญ่ โอเค let's try ดาก้าล้างมือแล้วนะครับ
อย่างนี้
เนี่ยแล้วว่าหัวออก เสียวมากเลยอะตอนที่ดาก้าจับดาก้าระวังนิ้วนะ go
คมกริบเลยนะมีดอะลูก
โอเค ระวังนิ้วนะโอเคนะก็ใส่ในนี้เขียวๆเราไม่ใส่เข้าไปเขียวๆเราไม่ใส่เข้าไปแล้วก็เขย่านิดนึงในหนึ่งถ้วยเนี่ยเพื่อนผมเขาจะใส่สตรอเบอรี่ประมาณ4ลูกเขาจะซื้อมาเป็นกล่องใหญ่ๆเลยนะครับแต่ส่วนที่สนุกเนี่ยมันคือตอนไหนรู้ไหมแม่โบมันคือตอนครีมนะดาก้า
ตอนตีครีม ตีครีมภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรคะพ่อหลุย
วิป ครีม
วิบแบบวิบวับเลยเหรอ
ใช่วิบวับเลยอ่ะ
นี่คือครีมสดนะคะ
ดาก้าตีอย่างงี้
มันเป็นการฝึกสมาธิที่ดีมากเลยนะคะการตีครีม
ใช่ตีเหมือนไข่เจียวอะครับ
ค่ะตีไปในทางเดียวกันนะคะ
เฮ้ยเจียว
Alright ดูใกล้ๆนะ
กล้ามขึ้นเลยอ่ะ
อันนี้วิปประมาณ3คน
ถ้าเกิดใครไม่อยากตีเองก็คือสามารถซื้อวิปครีมสำเร็จรูปก็ได้
ดาก้าตีหน่อย ตีหน่อยดาก้าช่วยพ่อหน่อย
หรือใช้เครื่องก็ได้นะคะแต่ว่านี่คือพ่อหลุยเขาแบบอยากจะ
ทำตามเพื่อนโอเคเมื่อกี้ดาก้าเขาตีจนแขนขึ้นเลยใช่ไหมเจ็บแขนเลย
ใช่
พ่อหลุยก็เลยมาตีต่อให้ถ้าเกิดตีประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยเป็นเค้กเลยนะเนี่ยอันนี้วิปครีม
เขาเรียกว่าตีจนตั้งยอด
ถ้าเกิดตีวิปครีมเนี่ยจิ้มลงไปแล้วไม่ล้มเนี่ยคือตีถูกละ
นี่คือวิธีการดูของพ่อหลุยหรือว่า
เฮ้
ฝรั่งสอน
อ๋อเหรอคะ
เพื่อนที่มาขายสตรอเบอรี่ทำเงี้ย
อ๋อ
ครับ
หลักการเยอะนะเนี่ย
ดาก้าอยากกินแล้วเหรอ
ครับดูอร่อยแล้วครับ
โอเค
กินสตรอเบอรี่ and ครีมนี่เป็นการออกกำลังกายที่ดีมากนะ
อันนี้สูตรหนึ่งนะสูตรหนึ่ง เหนื่อย
เหนื่อย
สูตรหนึ่ง
ไม่ต้องกลัวอ้วนเนาะคีโตทานได้
นี่ โอเคอันนี้คือสูตรหนึ่งเลยก็คือเอาครีมใส่ตรงกลาง นะฮะแล้วก็ตัดสตรอเบอรี่อันหนึ่งไว้ข้างบน
หั่นสี่เหมือนเดิม
หั่นสีเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดจะหั่นสวยๆอ่ะหั่นแบบวิมเบิลตันอ่ะหั่นแบบอังกฤษเนี่ย เขาก็จะหั่นเป็นแผ่นบางๆนี่ก็ได้ฮะ พ่อหลีหั่นสตรอเบอรี่ไม่ค่อยเก่งนะครับเนี่ยแล้วก็จะหั่นแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็
เป่าเป่าเป่า
ไม่เป่าไม่เป่า อันนี้สูตรหนึ่งนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า full cream ใช่ไหม
ค่ะ
full cream เนี่ยจะเยอะมาก คือแบบนมเต็มๆ แล้วก็นี่เป็นครีมแบบเบาๆ อันนี้เป็นครีมแบบวิปครีมแบบเบาๆมากที่อยู่ข้างบน
อันแรกนี่คืออะไรครับ ก็เหมือนกัน
อันนี้ whole cream เป็นครีมที่หนา แต่อันเนี้ยเป็นครีมที่เบา อันนี้สูตรหนึ่งนะครับ
สูตรหนึ่งไหนขอดูใกล้ๆหน่อยครับ
ดูเหมือนไอติมเลยครับ
เนอะสูตรหนึ่งของพ่อหลุยนะคะ
นะสูตรสองคือครีมฝรั่งเศส
เป็นคัสตาร์ด
คัสตาร์ดครับ
ว้าว อันนั้น
ดูดีมากเลย
อร่อยมากๆ ผมชอบสูตรสองนะครับ
เอาเหรอทำไมดัก
แย่สูตรสองผมขอนะครับ
ได้ครับ
สูตรสองมีครีมด้วย
ผมชอบแบบไม่มีครีม
right there
เดี๋ยวทำให้
คาราเมลครีมใช่ไหมอย่างนี้
ค่ะ
เราก็จะร่วมปั้นกันอย่างเงี้ยเป็น 2-3 ชั้นเลยนะครับ
เมนูนี้อ้วนไหมคะพ่อหลุย
อ้วนมากเลยครับ
อ้วนครับอ้วน อันนี้เป็น 3 สูตรที่เพื่อนพ่อหลุยสอนตอนที่เรียนอยู่ที่นู่นนะฮะ
ไหนขอดูพ่อหลุยปาดเหมือนเค้กมากอ่ะ
ใช่เราปาดเราปาด
เหมือนแบบเหมือนเค้ก เลยอ่ะ
Yeah, put it down. Yep, there are more. ใครชอบกินสตรอเบอรี่ครีมเนี่ย มาทางนี้เลยครับพ่อหลุยทำให้กินได้อุ้ยเกือบโดนบาดใครอยู่บ้านเนี่ยอยากทานสตรอเบอรี่ครีมนะ ก็มาเลยนะครับ แล้วก็เอาครีมมาโปะอีกชั้นหนึ่งก็ได้ อันนี้เป็น full cream ใครกินอันนี้แบบอ้วนมากนะครับ เพราะมีคัสตาร์ดด้วยแม่โบน่าจะชอบอันนี้ไหม
ค่ะแต่ดาก้าน่าจะชอบคัสตาร์ดมาก
ใช่
ดาก้าชอบทานคัสตาร์ดแต่ไม่ชอบทานครีม
ใช่ใช่ แล้วก็สูตร 3 เนี่ย ก็มีแต่วิปครีมอย่างเดียวเลย วิปครีมตรงกลางอย่างเดียว ไม่มีคัสตาร์ดครับ เราจะใช้วิปครีมอย่างเดียวเลยแม่โบ
แต่สตรอเบอรี่ไม่อ้วนใช่ไหมครับ
ไม่อ้วน ใครชอบครีมอ่ะ full cream ก็สามารถทานแบบนี้ได้ครับดาก้าเขาอร่อยมาก เดี๋ยวจะให้ดาก้ากิน ถ้าเกิดเรามีเวลาแต่งเยอะๆเนี่ย มันก็จะสวยนะฮะ ดาก้าเขามีความสุขกับกินสตรอเบอรี่มาก
อันนี้มีวิปครีม2แบบ อันนี้มีวิปครีมแบบเดียว อันนี้มีทั้งคัสตาร์ดบวกกับครีม ดาก้าจะเลือกอันไหนครับ
อันนี้ก็ได้ครับ
โอเค
ดาก้าเขาเคยทำวิดีโอที่ทานสตรอเบอรี่แบบฝรั่ง vs แบบคนไทยนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะใส่ไว้ในคำบรรยายให้ดูนะคะ
โอ้
แต่ตอนนั้นเนี่ยที่อยู่ฮังการีเนี่ยสตรอเบอรี่ถูกมากโลนึงประมาณ 80 บาท
อืม โอเค
คือได้เยอะมากแล้วก็หวานมาก แต่อันเนี้ยที่เมืองไทยเนี่ยแพ็คหนึ่งประมาณ
อ่าฮะ โอ้
199 แต่ถ้าลูกใหญ่คือแพ็คหนึ่งเนี่ย799 ซึ่งตอนนี้หาไม่ได้เลยด้วยเนาะ
อือฮึโอเคปะ
แม่โบก็จะเอาอันที่
เป็นคาราเมลดีกว่า
โอเค ชิมฝีมือพ่อหลุยซิลูกมา มันเข้ากันบางคนเขาโรยน้ำตาลหรืออ๋อแต่สตรอเบอรี่ที่เมืองนอกก็หวานด้วยเนาะ
Yeah.
ตอนนี้
อืมอร่อยไหม
ก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าใครที่ไม่ชอบทานครีมก็ใส่น้อยหน่อยก็แล้วกันเนาะ
ว้าว
แล้ว
ผมเป็นคนที่ไม่ชอบครีม
แต่ดาก้าไม่ชอบทานครีมก็ชิมนิดนึง
เยอะมากครับ
แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบครีมที่มีรสชาติก็สามารถใส่ไอซิ่งเนาะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปได้มันจะได้แบบมีหวานปะแล่มปะแล่ม
อืม
อร่อย
อันนี้ก็จะแบบเป็นมันๆอย่างเดียวนะ
โอเค
จะอร่อยให้ได้อยู่
แต่ผมคิดว่าสตรอเบอรี่ไม่มีครีมอร่อยกว่า
โอเค
สุขภาพดีใช่ไหม
อืมอืมชิมครีมอย่างเดียวก็โอเคแล้วนะครีมนี้ไม่ใช่ครีมหวานเลย แต่คนอื่นชอบอันนี้มันหวานด้วยไง
ใช่
ครีมอันนี้เบาแล้วหวาน อืม
ถึงบอกว่าถ้าเกิดใครอยากได้ครีมที่มีรสชาติล่ะก็ให้ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะคะ
อืม อืมจะหวานนิดนึง อันนี้ไม่หวานเลยแต่ข้นครับ อร่อยน่าดูเลย
ใครชอบแบบไหนลองคอมเมนต์มาบอกนะคะ หรือว่าใครมีวิธีทานสตรอเบอรี่ให้อร่อยกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกจะได้ลองทำทานบ้างเนอะ
อืม
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ
แล้วก็ กระดิ่ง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 ด้วยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
เรื่อง
สวัสดีค่
สวัสดีครับบ๊าย
นะค
ะ
บาย
รับบ๊ายบายอร่อยมาก
ปุ่ม
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย